เจนี่เรนี่ มีดีที่หน้าตา ดูกันเพื่อความหันษา มานะมามามาสตาร์ฟิน
สนับสนุนโดย M2 หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรดต้อง M2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
ครับผม
ตอนนี้มาดูรถของวันภูผาวันเฉลิมนะคะว่า
ใช่ครับ
เป็นรถส่วนตัวแต่ก็มีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือ
ใช่ครับ
ชีวิตนะคะเบื้องต้นมีอะไรบ้างอธิบายหน่อย
ครับ ครับผมนะครับผมก็จะเกริ่นไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วการทำอาสาสมัครกู้ภัยเนี่ย
อืม
หลายๆคนก็จะเห็นการใช้รถพยาบาลรถกระบะ
อืม
บ้างนะครับซึ่ง รถเหล่านี้ก็มีความสามารถช่วยเหลือคนเจ็บได้นะคนเจ็บส่งโรงพยาบาลได้แต่สำหรับบางคนที่เป็นอาสาสมัครที่ตามศักยภาพตัวเองซึ่งผมเองก็มีรถเก๋งรถคันนี้ก็สามารถปรับใช้ในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับโดยการไปที่เกิดเหตุไปปฐมพยาบาลที่เกิดเหตุเบื้องต้นรอรถพยาบาลอะไรมาเนี้ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ซึ่ง ในการช่วยเหลือก็จะมีอุปกรณ์เบื้องต้นที่ไปถึงที่เกิดเหตุก่อน
อันนี้ซื้อเองหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับนี่ก็จะอันดับแรกก็จะมีนี่
นะคะ
กระเป๋าพยาบาลครับหลักๆเลย
อ่า
มีกระเป๋าพยาบาลตัวนี้
มีอะไรบ้างในนี้
ตัวนี้ก็จะเป็น ชุด
ยาน้ำแดง
ใช่ครับชุดผมพยาบาลเบื้องต้นนะครับก็จะมีสไลด์ล้างแผลนะครับถุงมือนะครับ
อืม
ในการ
นี่
ครับถุงมือ มีไฟฉายครับ
เยี่ยมเลย
อืม
นะครับสไลด์ล้างแผลถุงมือนะครับผ้าก๊อซนะครับในการล้างแผลเช็ดแผล
ค่ะ
แล้วก็จะเป็น ในกรณีที่ผู้บาดเจ็บเขามีแผลที่แบบฉีกขาดหรือว่าเป็นแผลที่ต้องห้ามเลือดจะต้องใช้พวก EB และติกละห้าม
อันนี้มันข้าวเปลือกไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับข้อเฝือกก็ได้แล้วก็ห้ามเลือดก็ได้นะครับจะใช้ได้
อ๋อ อ๋อ
ครับในส่วนของ
อ้าวแล้วนี่อบรมมาแล้วเหรอ
ใช่ครับผมก็
อืม
อบรมหลักสูตรของ First Responder ของกระทรวงสาธารณสุข
อ๋อ
ที่สังกัดผมที่จังหวัดอุดรธานี
ใครที่มีใจแล้วมาทำเลยไม่ได้นะต้องไปอบรมก่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับทุกวันนี้ต้องอบรมด้วย
อ๋อ ไม่งั้นไม่ใช่ไปช่วยเขาหลังเขายังไม่หักก็ไปช่วยซะเขาหลังหักเลยนะคนไข้อะก็ไม่ได้นะคุณผู้ชม
ครับ นะครับก็จะมีนี่กระบองไฟบางครั้งการไปช่วยเหลือคนเจ็บเนี่ยไม่ใช่แค่ช่วยอย่างเดียวเราก็ต้องช่วยตัวเองด้วย
อืม ค่ะ
save ตัวเองด้วย
เออไม่ใช่มืดๆค่ำๆมารถสิบล้อเสยคนไปช่วยอีกอืม
ใช่ครับ ใช่ครับนี่ตัวนี้ก็เป็นกระบองไฟเพื่อที่จะไว้อำนวยความจราจรอำนวยความสะดวกการด้านการจราจรด้วยนะครับในการช่วยเหลือคนเจ็บ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะมี ในส่วนของนี่ครับ นี้จะเป็นภาษาทางการแพทย์เรียก Ambu bag
Ambu bag
Ambu bag จะเห็นในหนังที่เขาใช้บีบ
เออนี่ไม่ทำอะไรอ๋อ
เครื่องหายใจ
อะไรอ่ะ
ใช้บีบเครื่องหายใจให้กับผู้ป่วย
อ๋อ
ใช่ครับ
เวลาแบบหัวใจคือหายใจอ่อนๆอย่าง
เออ
ใช่ครับเวลา
เงี้ยเหรอ
อันนี้สามารถได้ใช้ได้โอ้โหนี่ต้องเรียนต้องฝึกหัดมานะพี่เจนไม่ใช่ว่าจะมา
เขาหายใจเองไม่ได้เราก็ต้องใช้ตัวนี้ช่วยใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องมีตังค์ด้วยนะเนี่ยไม่ใช่ว่า
ทำเนาะ
นี่
ถูกนะเนี่ย
นี่ครับ
อ่า แต่ยังใหม่อยู่ไม่ได้ยังไม่ได้ใช้
การทำงานใช่ครับ
ใช้เคยใช้ไหมอันนี้
นี่ครับ ก็จริงๆแล้วการทำงานแล้วตัวนี้ยังไม่เคยใช้ว่าเพิ่งได้มาเพราะว่ายังไม่ได้ใช้งานแต่
อ่า
อืม
ตั้งแต่ทำกู้ภัยมาก็เคยใช้งานตัวนี้ใช้งาน
ค่ะ
อืม
นี้ด้วยนี่ครับลักษณะการบีบก็จะ
แล้วก็หายใจเข้าไป
ใช่ครับเราก็จะบีบเพื่อที่เขาหายใจบางครั้งคนเจ็บเขาหมดสติเขาหายใจเองไม่ได้
ค่ะ
อืม
เราก็ต้องใช้เครื่องตัวนี้แหละครับแนบกับ ปากเขาไว้หน้าเขาไว้แล้วก็บีบใช่ครับ
หอบไปงี้ อ๋
เพื่อให้เขาหายใจเองได้นะครับแล้วก็จะมี
อ อืม
เครื่องวัด BP ตัวนี้เครื่องวัดความดัน
อะไรอ่ะ ต้องวัดความดันด้วยเหรอ
เนี่ย
แล้วก็ต้องวัดพี่เจบางทีแบบบางคนบางเคส
ก็บางกรณีครับ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยผู้บาดเจ็บที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องมีการวัดความดันในประวัติด้วยว่า
อ๋อ
ความดันเลือดเท่าไหร่ชีพจรเต้นเท่าไหร่
ใช่วัดชีพจรอะไร
นะครับ ใช่ครับเราดูเราสามารถบางครั้งเนี่ยคนเจ็บเนี่ยเราสามารถ
อืม
เขาไม่อาจจะไม่ตอบเราไม่ได้ว่าเขา
เป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
อืม
ค่ะ
แต่เราใช้เครื่องนี้อ่านเขาได้
อ
อืม
นะครับในเรื่อง
ืม
เขาสลบอยู่อะไรเงี้ยเราไม่รู้
ใช่ครับ มันจะบอกอัตราการเต้นของชีพจรความดันเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็มี
จะได้ช่วยเหลือได้ถูกต้อง
ชูชีพด้วย
ใช่ครับใช่ครับมีชุดชูชีพด้วยกรณีที่มีคนจมน้ำ
อ่า
ใช่ครับ แล้วก็จะมี
มีหมวก safety first แม่นปะ
ได้ ใช่ใช่ครับ
เออ
แล้วก็ในกรณีที่ บริการประชาชนในเรื่องของแบตเตอรี่
เอาพ่วงแบตโอ้
พ่วงแบต
ยนิสัยดี
ครับคันนี้ แบบนี้นะครับ ในส่วนของข้างหน้ารถเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์
อืม
2-3 ชิ้นที่เอาไว้ช่วยเหลือก็จะมีถังดับเพลิง
อ่า
ดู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 
ครับถังดับเพลิง
ดูรถข้างหน้ากันอีก
ครับนี่ก็จะถังดับเพลิงนะครับขนาดเล็กนะครับในการช่วยเหลือบางครั้งเนี่ย มีเหตุไฟไหม้รถไฟอะไรเงี้ยที่ไฟที่ยังไม่ลุกไหม้มากเราก็จะสามารถใช้ตัวนี้ในการช่วยเหลือเบื้องต้นได้เวลาเราถึงที่เกิดเหตุก่อน
อืม
นะครับ เป็นประเภทดับเพลิงสารเคมีครับและในส่วนของหน้ารถก็จะมีวิทยุสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็นวิทยุโมบายกำลังส่ง 80 วัตต์
อืม
ซึ่งส่งข้ามจังหวัดได้เพราะว่าเวลาทำงานบางครั้งมันเคยมี
ค่ะ
ประสบการณ์ในเรื่องของไปช่วยคนเจ็บแล้วการสื่อสารขาดหาย
อืม
ซึ่งทำให้การช่วยเหลือนี้ล่าช้าเราก็ต้องใช้ตัวนี้แหละครับมันจะมีกำลังส่งเยอะพอสมควรตัวนี้ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ไฟ traffic บนหลังคานะครับในการ
ค่ะ
safety รถเราแล้วก็สถานที่เกิดเหตุด้วย
ค่ะ
นะครับผมแล้วนี้ก็จะเป็นกล่องเสียงในการขอทาง
ค่ะ และอันนั้นอะไรฮัลโหลฮัลโหลอะไรน่ะ
อันนี้คือ speaker ไมค์ครับเวลาพูดขอทางหรือว่าเวลาเราใช้บริการประชาชนอะไรอย่างเงี้ยเวลารถทรงรถเสียเราก็จะสามารถใช้พูด
อ๋อเป็นลำมีลำโพง
บอก ใช่ครับ
อืม
แล้วก็จะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือ เป็นที่ทุบกระจกรถยนต์
อืม
กับที่ตัดสาย belt ในกรณีที่ผู้บาดเจ็บเขาคาด
อืม
belt แล้วเขาคาดสายเข็มขัดนิรภัยแล้วเขาไปชนอัดก๊อปปี้เนี่ยบางครั้งเขาติดอยู่ในรถแล้วมีสาย belt เกี่ยวเขาไว้ดึงออกมาไม่ได้สาย belt เป็นอะไรที่ตัดยากมากนะครับเราก็ต้องมีไอ้ตัวเนี้ยใบมีดที่จะตัด
อืม
belt ออกมาเพื่อที่คนเจ็บออกมาหรือว่าบางเคสที่ผู้บาดเจ็บเขาหมดอยู่ในรถแล้วเปิดประตูไม่ได้หรืออะไรไม่ได้เราก็มีการทุบกระจกออกมาเนี่ยเราก็ต้องใช้อุปกรณ์นี้นะครับในการทุบกระจกในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ค่ะ
ครับ ประมาณนี้ครับข้างหน้าอุปกรณ์ในการช่วยเหลือครับ
เดินทางมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วแหละโอ้โหไม่อยากเลิกเลยคุยกับผู้ชายคนนี้นะคะ รู้สึกว่า นอกจากจะเสียงดี
ครับ
หน้าตาดีแล้วก็ยังเป็นคนที่แบบมีจิตใจดีนะแบบว่าใช้เวลาว่างในการช่วยเหลือสังคมอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
ค่ะ
คะ เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆแล้วอยากให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ครับ ครับผมนะครับผมภูผาเฉลิมนะครับขออนุญาตฝากผลงานเพลง
ค่ะ
จ้าว่าวรถ
นะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของภูผาครับกับบทเพลงที่มีชื่อว่าบ่าซ้ายของอ้ายฮัก
มันเป็นจังไหนบาดใจไอ้ฮักเนี่ย
ถ้าเป็นภาษากลางก็แบบว่าบ่าซ้ายของพี่ชายสุดที่รัก
อ้าว
นะครับเนื้อหาของเพลงก็จะพูดถึงความรู้สึกของผู้ชายคนหนึ่งที่ ไปหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งแต่ผู้หญิงคนนี้เขามีแฟนอยู่แล้ว
อ๋อก็เลยเป็นพี่กับน้องกันก็ได้
ใช่เราก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่บอกว่าเวลาเขาเสียใจมามีอะไรก็มาระบายที่เรามาซบที่บ่าซ้ายและรู้ไหมทำไมต้องเป็นบ่าซ้ายครับ
มาตรงนี้ ทำไมงี้ไม่ล่ะ
ทำไมต้องบ่าซ้ายเออ
เพราะว่าหัวใจอยู่ข้างซ้ายครับ
เออต้องยืนอยู่ข้างซ้ายตลอด
ใช่ครับ ก็เป็นอีกคนในเพลงที่บ่งบอกความรู้สึกของ ผู้ชายคนหนึ่งภูผาเฉลิมด้วย
ค่ะ
นะครับอยากจะให้ทุกท่านได้ลองฟังดู
ค่ะ
ครับทางช่องของเรารวมถึงทาง YouTube ก็มีให้ชมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สำหรับ MV เพลงนี้
ค่ะดาวน์โหลด
ครับผม ดาวน์โหลดนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 494299 กดโทรออกแล้วก็กดรหัสศิลปิน
ค่ะ
164 นะครับดอกจัน
อืม
494299 กดโทรออกแล้วก็กดรหัสศิลปิน164 ก็สามารถดาวน์โหลดผลงานเพลงของภูผาเฉลิมได้ครับ
ค่ะนะ
แล้วถ้าอยากจะติดต่องานต้องโทรมาที่ไหนเบอร์อะไรเออ
ครับ ติดต่องานนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0816406639 นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
0816406639 นะครับเบอร์ส่วนตัวของคุณครูเทียมชิงช้าสวรรค์เลยว่าคุณครูเทียมก็ได้ดูแลพวกเรานะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับพี่อาร์มแล้วก็ผมภูผาเฉลิมอีกด้วย
ค่ะ
หรือว่าท่านใดที่อยากจะติดตามความเคลื่อนไหวของภูผา
ค่ะ
ก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook นะครับผมพิมพ์ภาษาไทยไปเลยครับภูผาวันเฉลิมเข้าไปกดไลค์ถูกใจแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวกันได้ครับผม
ค่ะ ใช่แล้วมีคอนเสิร์ตที่ไหนไปเฮตามกันไปได้
ครับ
ได้หมด
เลยนั่นเองนะคะ
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้รายการ Star Fin นะคะมีของขวัญนะคะมอบให้กับน้องนะคะก็คือเครื่องดื่มยูโตรินะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ครับ ครับ
กินแล้วเมาเปล่าอยากเมา
เอ๊ะ ไม่เมาจะบ้าเหรออันนี้เขาเรียกว่าจุลินทรีย์นะคะการทานจุลินทรีย์เนี่ยมีประโยชน์มาก
อ๋อเหรอ อ่ะ อ่ะ
ร่างกายของเราต้องทานจุลินทรีย์อย่าง
ครับ
อืม
เช่นนมเปรี้ยวโยเกิร์ตอะไรได้หมดแต่ว่าอันนี้นะคะเป็นรสสตรอเบอรี่
ค่ะ
ครับ
รับรองว่าอร่อยแล้วก็มีประโยชน์แน่นอน
กินแล้วไม่อ้วนใช่ไหมภูผาอ้วนไม่ได้นี่ยาต้องไปช่วยคนไหนจะไปนักร้องไหนจะแฟนคลับกรี๊ดอีกนะ
ไม่อ้วนแน่นอนนะคะ นะคะเราก็มอบให้น้องเขานะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาล่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะนะ
ครับ
ไวมากเลยนะพี่เจ
เอ๋คุยกับผู้ชายที่ไวมากเชียวนะแก
เดี๋ยวเผื่อใครเขาอยากจะมาเจอน้องวันน้องที่นี่ส่วนใหญ่มาที่นี่วันอะไร
อืม
เมื่อกี้พี่ลืมถาม
ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นวันหยุดครับ
วันหยุด
ใช่ครับประมาณวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงเทศกาล
อ๋อ
ครับหรือว่า แล้วแต่วัน
อ่า
ที่นี่นะครับ
เพราะบางทีเขาก็ไปออก
ด่วน
ใช่ใช่
เหตุที่อุดรแหมเขาอยากเจอแหมอยู่อุดรช่วงวันหยุดเนี่ยไปเลยนะแต่ยังไม่ทำตัวเป็นภาระนะมันไม่เราไปนะอ๋อเจอภูผาแล้วหัวใจจะสลายช่วยพยาบาลหน่อยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะแบบว่าอาจจะมีคนอื่นแบบซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
นะครับที่อุดรธานีด้วย ครับผม ครับ
อ่าค่ะ
แฟนคลับเขาหมั่นไส้ไง วันนี้พวกเราสตาร์ฟินฮอตทุกสิ่งฟินทุกช็อตฟินเวอ่
ให้สิทธิ์บ่าซ้ายอ้ายทำหน้าที
ร์ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
รองรับน้ำตาทุกที
สวัสดีครับ
ในห้วงนาท
ไปฉันเอาตัวเธีอไปก่อนไป
ที่เธอถูกทิ้ง บ่ต้องพูดบ่เป็นไร อ้ายเข้าใจทุกสิ่ง หากความจริง มันเจ็บก็ร้องไห้พอ อ้ายห่วงอ้ายฮู้แต่ซอยบ่ได้